สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ Porpla Story แล้วค่ะ เย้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 ดีใจอะไรขนาดนี้คือไม่ได้เปิดคลิปนานมากเพราะว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปโปรดให้น้องๆคิดถึงกันด้วยนะกลัวจะแบบหายคิดถึงกันไปโอเคเขาเอาเลยเดี๋ยวรีบพูดไปหน่อยโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปอีกแล้วค่ะทำคลิปอะไรเหรอคะแกะกล่องพัสดุอีกแล้วค่ะเพราะว่าจากที่การอยู่บ้านนะคะทำให้เราเนี่ยสั่งแต่ของมาเรื่อยๆค่ะแต่ของวันนี้นะคะคือแบบไปเห็นรีวิวแล้วมันแบบน่าลองอะแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ กล่องนี้เลยโอเคทุกคนก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาเยอะๆเลยพร้อมแล้วก็ไปดูกันค่ะว่าข้างในเนี่ยคืออะไร โอเคค่ะทุกคนกล่องนี้นะคะก็คือเป็นอะไรอะเขาเรียกเจลดับกลิ่นที่เป็นรูปดอกไม้แบบนี้ ซื้อมาจากใน Shopee เห็นเขาแชร์กันนะคะแล้วเราก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เขาแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กอะตอนนี้เขาแบบติดโถส้วมอะมันจะเป็นรูปดอกไม้จริงๆหรือเปล่าแต่คือยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันคือห้องน้ำเราอะมันเหม็นไงแล้วทีนี้ก็เลยแบบหาอะไรที่มันแบบช่วยดับกลิ่นไอ้ที่มันแบบดับกลิ่นที่มันเป็นปุกกระปุกอะมันไม่ได้ผลนะทุกคนไม่ใช่ว่าเราแบบเหม็นหรือว่าอะไรคือน้ำของเรามันเหม็นโอเคมา ว้าวมีแบบ3สีด้วยนะคะทุกคนก็จะมีสีม่วงชมพูแล้วก็สีฟ้าเดี๋ยวเรามาลองแกะสีม่วงกันก่อนดีกว่า หอมมาถึงข้างในเลยทุกคนน่าจะเป็นกลิ่นของดอกลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ ปากเป็นอะไร อุ้ยหอมหอมมาก อันเนี้ย ทุกคนมันเป็นสีม่วงแต่คือประเด็นอะมันเปิดไงอ๋อเขาบอกว่าให้เราเนี่ย เอาเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเอาไอ้สีฟ้าเนี่ยไปใส่ในตู้ตรงเนี้ยเหรอแล้วก็ดันออกเราต้องแกะอันนี้ก่อนหรือเปล่า อ๋อนี่ไงทุกคนรู้แล้วเอาไอ้ตัวสีฟ้าที่เหมือนแบบฉีดยาใส่เข้าไปแล้วก็ไปแปะที่ชักโครกหรือว่าที่เป็นห้องน้ำที่มันเอาไว้แปะๆนึกออกไหมสีขาวๆเดี๋ยวเราไปแปะดูกันแล้วก็มันอยู่ที่แรงบีบของเราแล้วมันจะกลายเป็นรูปดอกไม้แบบนี้ทุกคนหอมมากจริงๆโอ้โหดีแพงไม่แพงด้วยนะแพงแล้วประมาณ20 บาทมั้งตอนนั้นมันอาจจะลดก็ได้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวลองมาเปิดสีชมพูกับสีฟ้ากันดีกว่าแทมสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นดอกกุหลาบก็หอมนะ ว้าวสีสวยมากเลยสีสวยมากทุกคนอันเนี้ยหอมนะแต่ว่าส่วนตัวชอบสีม่วงแต่ว่าเรายังไม่ได้แกะสีฟ้าเลยเรามาแกะสีฟ้ากันดีกว่า สีฟ้านี่มันเป็นกลิ่นแบบเย็นๆ cool ๆนะคะ cool ๆว้าวสีสวยมากมันมีแต่อันสีสวย ลองมารวมกันดีกว่า นี่ทุกคนรวมกันก็จะได้ประมาณสีประมาณนี้นะคะสีสวยมากมาทุกคนอันนี้คือเป็นเจลเยลลี่ที่แบบเป็นรูปดอกกุหลาบช่วยดับกลิ่นห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะลองไปแปะกันว่ามันจะเป็นรูปดอกไม้คือบางคนอ่ะมันแปะสำเร็จนะแต่บางคนก็แปะไม่สำเร็จเพราะเขาบอกว่ามันอยู่ที่แรงดันของเราตอนเรากดเข้าไปมันจะเป็นรูปดอกไม้ไหมมันจะสำเร็จไหมทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พี่ปอบาด้วยนะคะลืมกดไลค์กดแชร์กดเยอะๆเอาไว้1 2 3อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันมาเยอะเลยพร้อมแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าค่ะว่า มันจะเป็นรูปดอกไม้ไหมมันจะสำเร็จไหมไปลุยไปทุกคนเริ่มภารกิจได้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน3สีจริงไปลุย เปิดไฟเข้าไป ได้นะโหบ่งบอกถึงความ นี่นะคะทุกคนที่เราจะแปะไอเนี้ยลงไปนะคะก็คือเป็นขอบชักโครกหรือว่าขอบอ่างล้างมืออย่างนี้นะคะก็อย่างที่อธิบายไปก็คือให้ติดขอบชักโครกใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามาลองสีม่วงกันก่อนดีกว่าว่า เราจะทำให้มันเป็นดอกไม้ได้ไหมไปลุยค่ะลองดูโอเคทุกคนมันอาจจะแบบเตี้ยๆไปหน่อยนะเป็นการแบบมาเดี๋ยวเรามาลองลุยกันตรงนี้กันดีกว่าว่ามันจะได้หรือเปล่าบอกให้เราฉีกแบบนี้แล้วมันก็จะออกมานะคะลุยเรามาลุ้นกันนะทุกคน อุ้ย พังมากพังมาก อุ้ยมัวจัดกล้องทุกคนมันแตกอะเราทำมันแตกน่าจะได้อยู่มาทุกคนเรามาลองกันนะคะว่าแบบมันจะเป็นรูปดอกไม้หรือเปล่า ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเอ๊ะอ้วนเราทำแตกหรือเปล่าวะ ถ้าทำมันเป็นรูปดอกไม้เลยมันแตกแน่ๆเลยเราแบบบีบไปซะเยอะเลยนะโอ๊ยเราเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเป็นสีชมพู มาเขาบีบยังไงอะตึ๊บอย่างนี้หรอโอเคมาทุกคนเรามาลองกันใหม่เรามาลองแบบสีชมพูกันตึ๊บตึ๊บโอเคนะบอกกับตัวเอง1 2 3เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวยด้วยทุกคนดูอันนี้คือแบบเละมากอันนี้เป็นดอกไม้อันนี้มาเดี๋ยวเรามาถ่ายใกล้ๆกันดูนะคะว่าตอนที่เราบีบมันจะเป็นยังไงโอเคต่อไปเราจะมาลองสีฟ้ากันนะคะแบบไม่เห็นหน้าเพื่อให้ทุกคนเห็นพี่ปอปลาในการบีบว่ามันแบบเป็นแบบไหนอันนี้คือบีบแล้วมันเป็นดอกไม้สวยแบบนี้เลยนี่ไงพระราม8แต่ว่ามันหอมจริงแต่รู้สึกว่ากลิ่นเริ่มตีกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันคนละสีมาเราเริ่มสีฟ้าเอาตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่ปอจะมาทำให้ดูนะคะเราแบบบีบไปทีนึงนะทุกคน1 2 3 1 2 3 น่ารักดีสนุกค่ะทุกคนแต่ส่วนตัวชอบสีม่วงแต่คือสีม่วงอ่ะนั่นแหละ อุ้ยมันพังดีงามพระราม8เดี๋ยวพี่ปอปลาจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะทุกคนถ้าบีบแล้วมันก็จะกลายเหมือนเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะอันนี้คือความผิดพลาดครั้งใหญ่อันนี้คือดอกใหญ่และนี่คือดอกน้อยนะคะโอ้โหสามสีเลยแต่ส่วนตัวชอบสีนี้สีนี้หอมมากสีม่วงเนี่ยคือทำพังไปแล้วเนื่องจากว่าเมื่อกี้ทำตกหัวมันก็เลยแตกมันก็เลยไม่กลายเป็นรูปอะไรอะดอกไม้เลยค่ะทุกคนถือว่าดีงามพระราม8จ้าดูสิมีกลิ่นหอมโอเคทุกคนเนื่องจากว่าเราอะต้องเลือกสีใดสีหนึ่งแล้วแหละที่แบบว่าใช้จริงๆเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เปลือง <laughs> แต่ว่ามันไม่แพงนะ20 กว่าบาทส่วนตัวชอบสีม่วงรู้สึกว่ามันหอมอะแต่รู้สึกว่ามันพังดูดิดูหัวมันดิโอเคเดี๋ยวเราไปลองติดกับฝาชักโครกดูดีกว่าว่ามันจะเป็นรูปอยู่ไหมคือมันจะหมดแล้วอะก็ใช้ไม่หมดเถอะเนาะโอเคไปโว้ยโอเคทุกคนในห้องน้ำมันจะลุยนิดนึงเขาให้ติดแบบขอบฝาชักโครกในนี้นะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะติดกันตรงนี้เพื่อให้ความหอมดูแล้วเป็นไงรู้สึกว่ากล้องมันเอียงนะโอเคขอปรับนิดนึง อุปสรรคมากในการถ่ายคลิปนี้มาทุกคนเริ่มไปดีกว่าแบบเราจะให้มันหอมๆเอ้าเราก็ฉีดแบบไม่มี <laughs> ลืมไปฉีดยาทุกคนแล้วมันจะออกไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมมาเริ่ม เอ้ามันไม่ออกอ๋อ ยังดันไม่สุด โอ๊ยคนมันไม่เป็นรูปดอกไม้เพราะว่ามันแตก โอ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ฉันรู้สึกว่ามันเละนะคะทุกคนเอาไหมอันนี้หมดแล้วสีม่วงเดี๋ยวไปทิ้งก่อนเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
A few moments later.
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองสีฟ้ากันดีกว่าลืมแบบลืมไม่ที่ฉีดยาทุกที่เลยอะลืมมันเนี้ยแล้วมันจะแบบจะดันได้ไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นดอกไหม นี่อันนี้สวย แท้ได้ อีกสักอันโอ้ดีงามพระราม8ถ้าสมมติมีสีชมพูอีกก็คือข้างล่างคือสวยเลยนะแต่คือกลิ่นมันจะตีกันนะทุกคนภารกิจถือว่าสำเร็จนะคะห้องน้ำเราหอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะโอเคทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยได้ลองไปติดเจลดับกลิ่นในห้องน้ำที่เป็นรูปดอกไม้นะคะปรากฏว่าสามสีนี้หอมที่สุดสำหรับพี่ปอปานะแล้วก็ทำตกมันก็เลยพังนะคะก็ถือว่าดีนะราคาถูกแล้วก็หอมแล้วก็ทำง่ายสนุกและแบบแปะๆเหมือนฉีดยานะโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาเยอะๆเลยนะเป็นกำลังใจพี่ปอปาด้วยนะคะทุกคนอยากถามว่าทุกคนอะกลิ่นไหนสีไหนหอมแล้วก็ชอบสีไหนมากกว่ากันนะคะสีม่วงดอกลาเวนเดอร์ดอกกุหลาบแล้วก็แบบเย็นๆสามสีเนี้ยถ้าทุกคนเลือกได้หรือว่าทุกคนชอบอะควรจะเลือกสีอะไรไปติดในห้องน้ำตัวเองคะลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะโอเคทุกคนงั้นคลิปนี้นะคะพี่ปอปาลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะมาแกะกล่องพัสดุอะไรอีกโอเคลาก่อนนะ